ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูงาน slope ครับ อ่าลอกหญ้าขึ้นมาปะด้านข้างครับ เห็นไหมครับเพื่อนเพื่อน ลอกหญ้าขึ้นปะด้านข้างแล้วก็ดึง slope ครับ slope ปิดหญ้าเนาะ ก็ไปทำงานอ่าทำให้อ่า เรียกว่าให้ร่องน้ำมันสวยงามทำความสะอาดร่องน้ำพูดง่ายๆทำความสะอาดร่องน้ำนะฮะ ก่อนอื่นก็ ฝากกด <laughs> ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะครับ อยู่กับผมช่องบุญส่งแมคโครครับ นี่ครับ วันนี้พามาดูงานครับ ก็เป็นงาน ดึง slope อ่าล้วงดินในน้ำขึ้นมาครับเนี่ยครับ ในร่องขึ้นมา แล้วดึง slope ครับ ดึง slope ปิดหญ้าครับ ตรงนี้จะเป็นหญ้าจะเป็นปือครับ ปือที่ อ่าปือด้านนู้นอ่ะปือปือแบบนู้นอ่ะนั่นนะแบบนู้นอ่ะขึ้นมาปิดนี่แล้วก็ดึง slope ยาว เดิมทีจะมีชานพักอยู่แค่นี้ อันนี้ว่าหญ้าเราไม่รู้จะเอาไปไหนครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้ครับคือคือฝังกบก็คือเอามา ไว้ด้านข้างแล้วก็ยาดินปิดเลยครับยาดินปิดเลย แล้วก็ถามมันขึ้นอีกไหมมันก็ต้องขึ้นครับ มันอยู่ไม่ได้เพราะว่า เราลำพังตอเนี่ยสำคัญเลย <laughs> กำจัดยากครับปืนนี่กำจัดยากมาก เดี๋ยวก็ดึง slope นี่ยาวไปเลยครับ ยาวไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วคือวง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 นอกเนี่ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาวงในอีกวงในก็ลอกหญ้าขึ้นไปเหมือนกัน แล้วก็ดึง slope ตั้งคันเหมือนกัน อันนั้นคันนั้นก็ ประมาณห้าหกเมตรได้ครับเดี๋ยวถ้าดินไม่พอก็ลอกดินในแปลงขึ้นมาครับ เนี่ย ลอกดินในแปลงนี้ขึ้นมาปะครับ แล้วก็เดี๋ยววงกลางนะครับ เดี๋ยวจะขุดบ่อรูปหัวใจครับ ก็ยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้รู้นะจะเริ่มขุดวันไหน แต่จะเอาร่องน้ำไปเสร็จก่อนนะเอาซีละยางก่อน ก็จะมีคันวัดเอานี่ไปอีกยี่สิบเมตร ก็จะมีคันขวางอีกตัวอีก เหมือนที่ผมเคยทำตรงนู้น มีคันขวางอีกตัวอีก ตรงนี้ก็จะทำเป็นคล้ายๆแบบ จะทำเป็นแคมป์คนงาน อยู่ตรงนี้จะปลูกเป็นชั้นเป็นรอยกดเข็มแล้วชั้นลอย ยกพื้นสูงนะฮะอันนี้พามาดูงาน ของผมเนาะก็อันนี้ก็คือขูดหญ้าขึ้นมา ไว้ด้านข้างแล้วก็ปิด ปิดเห็นไหมฮะตรงนู้นนะตรงนี้ slope สวยแล้ว ตรงนี้ slope สวยแล้วนี่ฮะ ตรงนี้ slope สวยแล้วก็ทีนี้ก็ตรงนู้นก็ เราก็ ยอกหญ้าขึ้นมาแล้วปะปะไว้ก่อนครับ เพราะว่าดินเนี่ยได้ล้วงขึ้นในน้ำขึ้นมาเนี่ย อย่างที่เคยเคยเคยบอกคลิปอ่าคลิปก่อนๆนู้นเนาะคือว่าเวลาลูกนี้น้ำเนี่ยต้องงอน้ำออกให้หมดครับงอน้ำออกให้หมด แล้วเราก็ วางด้านบนก่อนนะที่ผมเคยบอก วางด้านบนก่อน แล้วก็เฉาะเฉาะเฉาะออกไปนะฮะแล้วก็เราก็ลอกดินทิ้งไว้ก่อนเลย ยาวไว้ก่อนเลย ไม่ไม่ต้องดึงสวย เพราะว่าดินมันเปียกน้ำมันมีความชื้นเยอะ มันจะไม่อยู่ เราต้องทำทิ้งไว้ก่อน ทิ้งได้ได้สักระยะหนึ่งประมาณสัก ครึ่งวันหรือวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วเราค่อยเป็น slope เก็บอีกที แล้วอย่างเราจะได้รู้แนวด้วยเห็นไหมเราจะรู้แนวทีนี้เราจะดึง slope ไปสวยยังไงก็ได้ แล้วแต่เราเลยทีนี้อยู่ที่อยู่ที่เราเลย เพราะเราก็เหมือนเป็นงาน ศิลปะอย่างหนึ่งอะเนาะอ่ามันต้องมีจินตนาการมีศิลปะในการทำงานมันที่ออกมาดีครับนะฮะในการทำงานคือ อย่างเรารับงานมาแล้วอ่าทั้งเจ้าของหรือลูกค้าเรา บอกเรามาว่า ต้องทำยังไงอะไรยังไง เราก็ต้องจินตนาการเพิ่มเติมไป ให้งานมันมีรูปแบบลักษณะที่มันดูสวยงาม ตรงกับความต้องการของลูกค้าเนาะนะฮะ เราทำงานขับแมคโครเนี่ยมันก็เหมือนคนสร้างสรรค์ศิลปะอย่างนึงนะครับ พี่ๆเพื่อน นะฮะคือคนไหนที่สร้างสรรค์ศิลปะออกมาได้ดีกว่าคนนั้นก็จะดูทำงานดูสวยเรียบร้อยเนียนกว่า นะฮะมันต่างกันครับการประสบการณ์ส่วนหนึ่งครับ ประสบการณ์ก็คือส่วนหนึ่งประสบการณ์ที่สร้างสมมา อย่างยาวนานก็ส่วนหนึ่งแต่เด็กใหม่ๆที่ขับแมคโครเป็นกันใหม่ๆ บางคนขับสองสามปีนี่ฝีมือระดับขั้นเทพก็มีครับมันอยู่ที่จินตนาการของเขาครับ นี่สำคัญนะจินตนาการ ว่าใครจะวาดเขียน ลวดลายลงไปในงานของเราได้มากที่สุดนี่ฮะเห็นไหมฮะผมขึ้นรูปไว้ก่อนครับเห็นไหมฮะขึ้นรูปไว้ก่อน เรายังไม่ต้องแต่งสวยครับเพราะมันจะมีปูดมี มีบวมมีอะไรอย่างนี้เราก็ทิ้งไว้ก่อน ใจเย็นครับไม่ต้องรีบเราก็ไปนู้นก่อน เราก็ไปให้สุดหัวเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆแมคโคร นี่ครับพี่ๆเพื่อนเห็นปะมันเป็นปือเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับเป็นปืออย่างนี้ใช่ไหมนะตรงนู้นผมโปด ปิดมายาวนี้แล้วก็ดึงปือขึ้นมาแล้วเราก็ดินปิดดินปิดดินปิด คือถามว่าเราไม่ทำวิธีนี้จะทำวิธีไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันครับวิธีอื่นถ้าก็ตักใส่รถไปทิ้ง มันก็ มันถึงปือมันจะหมดแต่ตอมไม่หมดยังไงมันก็ขึ้นอีกถ้าเกิดเราสู้ปิดไปเลยอย่างนี้ดีกว่าเกินประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วยด้วย คือทางเฮียบอกว่าทำไงก็ได้ให้มันสวย อ่าให้มันดูสวยเดี๋ยวก็ต้องสางร่องอีกเนี่ย อันนี้มันเละมากครับเพราะตรงนี้เป็นร่องเล็กตรงนี้ตรงนี้ร่องลึกเลนจะไม่ถ้าเกิดร่องลึกเลนจะไม่ค่อยมี ถ้าร่องตื้นเนี่ยเลนจะเยอะอย่างเงี้ยเลนจะเยอะครับร่องมันตื้น เราก็ลอกเลนขึ้นมาปะไว้ก่อนเนี่ยผมปะตั้งแต่วันก่อนแล้วเห็นไหม ให้มันหมาดก่อนเดี๋ยวเราก็ดึง slope เช็ดกลับไปนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเดิมทีมันมีชานอยู่หน่อยนึงมีชานอยู่นิดนึงตอนนี้เราก็ไม่มีชานแล้วเราก็ slope ยาวเลย สองฝั่ง slope ยาวไปเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเรามีชานเราก็ต้องขยับถนนเพราะเฮียต้องการให้ถนนนะมันมันฟ้างนะฮะ นี่ครับขยายถนนออกไปให้มันฟ้างนี่ครับพอเราใส่ดินมาถนนก็จะฟ้างขึ้น นะฮะเอาคือมันก็จะได้ดูโล่งแต่ต้นไม้ ต้นมะม่วงต้นอะไรพวกนี้ต้องเอาไว้ฮะห้ามล้มห้ามทำลายแต่ต้นอื่นทำได้หมดนี่ฮะ พื้นบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะ ทำไมพื้น มันเรียบจังเลยเนี่ยเออเอารถดันหรือเปล่าก็ไม่เอารถดันครับเวลาทำงานฮะเราทำงานเราก็เกลี่ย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  เกลี่ยให้ดีจังหวะเราเดินเราเกลี่ยให้เรียบนะเสร็จแล้วเราเวลาเราเดินกลับสมมุติเราเดินกลับตอนเย็นเราก็เอามุ้งกี่วางครับวางแล้วเดินดันไป แต่เราจะไปดันแรงนะเอาแค่ไปผิวพอแค่แตะแตะแค่ดินแตกถ้าดินตรงนี้มันปดเนี่ยมันแตกมันจะลู่ไปพอลู่ไปมันก็จะเรียบ เย็นไปรอบนึงเช้ามารอบนึงก็เนียนแล้วนะฮะง่ายๆครับหลักการง่ายแค่นี้เอง นะฮะแต่เราจะไปกดนะฮะไปกดเหมือนแทรกเตอร์ดันไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเปลืองตัวเดินแต่ก็เราจังหวะเราวางเราวางแค่แผ่วๆครับนะฮะ เป็นเทคนิคเล็กน้อยในการทำงานนะมันก็เรียบมันก็สวยแล้วคราวนี้ นะฮะการทำงานมันก็คือ คนเรามันอยู่ที่ว่า การใครเก่งกว่าใครก็อยู่ที่ว่าใคร จินตนาการออกได้ดีกว่าใคร และใครวางแผนงานได้ดีกว่าใครนะฮะนั่นเท่านั้นเองครับเพราะว่ารถใหม่รถเก่ามันก็ มันมีส่วนครับรถใหม่ก็ดีกว่าเลี้ยวกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคนขับอ่า ยังไม่เก่งงาน มันก็จะช้ากว่ารถเก่าฮะนะฮะทำงานไปก็ช้ารถเก่าเพราะว่าขาดการวางแผน แต่ถ้าเกิดว่ารถใหม่ด้วย คนขับเก่งด้วย มันก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดนะฮะอ่ามันก็สุดยอดไปคือคือเทพสดๆไปเลย แต่นี้เราก็รถเราอาจจะเก่านิดนึง แต่เราก็ต้องมี อ่าเทคนิคในการใช้ฝีมือในการเข้าช่วยในการทำงานด้วย รถเก่าก็ไม่ใช่ว่าจะทำแพงแล้วก็ทำราคาที่ ลูกค้าพอรับได้นะฮะราคาไม่แพงมาก ก็อยู่นี่มา <laughs> ก็จะเป็นเดือนกว่าแล้วครับ อยู่มาเดือนกว่าแล้ว ก็เป็นงานอย่างเงี้ยครับงานพวกทั่วไปครับเนี่ยเดี๋ยวต้องลอกพื้นขึ้นมาตั้งคันครับเนี่ยลอกปืนขึ้นมา แล้วก็ตั้งคันนะฮะอันนี้ก็พา พี่ๆเพื่อน เอฟ ซี มาดูงานนะฮะมาดูอ่ารูปแบบการทำงาน อ่าจินตนาการแนวความคิดของผมที่ผมทำงานทำยังไงเราถึงจะสามารถมัดใจ เจ้าของให้จ้างเราอยู่ได้เป็นเดือนๆได้ นี่คือเป็นเทคนิคของเราเราเราต้องทำตามสิ่งที่เขาต้องการให้ได้หมดทุกอย่าง แล้วเราก็ต้องเขาเรียกว่าทำด้วยใจฮะคือเราต้องเขาเรียกว่าต้อง จินตนาการให้ลึกซึ้ง มองให้ลึก ถึงไป ลึกๆเลยของงานเลยว่าเขาต้องการทำอะไรตรงนี้ทำไงตรงไหนจะออกมาสวยไม่สวยเราอยู่ที่เราแล้วคราวนี้เราก็แต่งเติมสีสันออกไป เพิ่มเติมออกไป ให้งานออกมาดีออกมาสวยงามนะฮะนี่ครับ อ้าวโอเคเลยครับพี่เพื่อนวันนี้ก็เอา สาระ ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนเนาะ <laughs> ยังไงก็อย่าหาว่าโม้นะ เราเล่าสู่กันฟัง <laughs> ยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม